สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่รักในการปลูกบอนสีนะครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องดินที่ปลูกบอนสีนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลูกค้าจากทางเชียงใหม่นะครับ เพิ่นสั่งดินมา3ชุดแล้วก็ลูกค้าที่เพิ่นเอฟบอนต่างๆไว้นะครับผมเดี๋ยวไปรษณีย์เปิดทำการจะทำการจัดส่งไปให้เพิ่นนะครับผม ดินปลูกที่ดีจะช่วยส่งเสริมให้บอนสีของเรานั้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อย่างเช่นบอนสีกอนี้ มีการเจริญเติบโตต่อเนื่องเลยนะครับผมงอกขึ้นมากะใบใหญ่เลยนะครับ อย่างเช่นบอนสีกอนี้นะครับผม แต่โดยทั่วไปแล้วบอนสีที่มีปัญหาเยอะๆนะครับผมอย่างเช่นบอนที่ลงหัวนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งวันนี้นะครับ บอนสีลงหัวนั่นเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เมื่อรากเขาเดินต่อไม่ได้บอนเพิ่งก็จะขาดสารอาหารพอขาดสารอาหารปุ๊บก็จะลงหัวโดยวิถีธรรมชาติของเขานะครับ วิธีการทางสวนก็คือเอานำมาชำไว้รวมๆกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะได้บ่เปลืองวัสดุที่ทำการชำนะครับผม แล้วยังมีคนสงสัยว่าดินชุดหนึ่งนั้นสามารถที่จะปลูกได้เยอะไหมนะครับผมเดี๋ยวผมมาตอบคอมเมนต์นี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมเพราะว่าจะได้คลายข้อสงสัยนะครับผม ดินชุดหนึ่งนั้นสามารถที่จะชำหัวที่บอนสีลงหัวนั้นได้เยอะมากๆนะครับผมเนาะสามารถที่จะชำได้ประมาณ 100-200 หัวเลยนะครับ ถ้านำกระถางใหญ่ๆมาชำไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ กระถางนึงจะชำได้ประมาณ 20 กว่าหัวขึ้นไปนะครับผม นี่ อันนี้คือใช้ชุดเดียวนะครับ สามารถที่จะชำได้เป็น 200-300 หัวเลยนะครับผมยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีทำยังไงนะครับว่าจะชำได้เยอะขนาดนี้นะครับผม นี่คือบอนสีที่ชำไว้นะครับผมเดี๋ยวได้ดูรากของเพิ่นนะครับผมนี่คือรากของเพิ่นนะครับผมปรากฏว่ารากเดินดีมากๆนะครับผมทุกท่านตอนนี้ทะลุลงมากระถางข้างล่างแล้วนะครับผมเห็นบ่ครับชั้นวัสดุกับดินที่ชำนะครับผมเนาะดินที่ชำนั้นผมใช้เพียงแค่นี้เองนะครับผมทุกท่านประมาณสัก2 เซนนะครับผมนี่ครับเดินลงมาแล้วก็มาเจอวัสดุที่รองกระถางไว้นะครับ อันนี้สามารถจะใช้วัสดุอื่นก็ได้นะครับสำหรับดิน1ชุดนั้นจะได้ประมาณ1กะละมังนะครับผมทุกท่านเพราะว่าเพิ่นเป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะโปร่งและเบา วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการไปชำหัวนะครับผมว่าชำได้เยอะแค่ไหนนะครับ ครับวิธีขั้นตอนชำก็ง่ายๆนะครับผมทุกท่านนี่ครับ อันนี้ก็เตรียมวัสดุ รองกระถางนะครับผมอันนี้เราจะใช้ขุยมะพร้าวสับแบบหยาบๆก็ได้นะครับผมทุกท่านเราไปแช่น้ำไว้แล้วก็ สัก 2-3 วันรินน้ำออกแล้วก็มารองไว้นะครับแล้วก็ นำวัสดุเพาะชำนะครับผมที่วิธีนี้จะทำให้ได้ ขยายนะครับผมในการใช้ได้เยอะนะครับผมเพราะว่า เราจะต้องเพราะว่าเราใช้แค่โรยหน้าธรรมดานะครับผม นี่ครับพอโรยให้ทั่วเราก็นำหัวของเขาวางลงไปนะครับ นี่ครับส่วนหัวนั่นเราจะแช่น้ำหรือไม่แช่น้ำก็ได้นะครับผมทุกท่านถ้าอยากให้งอกเร็วก็ นำไปแช่น้ำสัก1 คืน 2 คืนก็ได้นะครับผมนี่ครับ วัสดุมาโรยกบนะครับผมทุกท่านกบแบบมิดเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เพิ่นจะมีออกซิเจนอยู่ในวัสดุอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็นวัสดุที่โปร่งนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ค่อยรดน้ำให้ชุ่มนะครับผม สำหรับใครที่อยากเอาไป ปลูกบอนสีนะครับผมทุกท่านไปชำหัวบอนสีโดยตรงนะครับจะมาให้ดูทางนี้นะครับ นี่คือหัวบอนสีที่ชำไว้นะครับผมอันนี้เป็นชุดหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมเพิ่นมีการแตกกอขึ้นเยอะเลยนะครับผมถ้าในลักษณะแบบนี้แนะนำให้ใช้กระถาง 4กระถาง6ขึ้นไปเลยนะครับผม เพราะว่าเพิ่นโตเร็วมากๆนะครับผมเนาะจะทำให้เรา เปลี่ยนกระถางเร็วนะครับผมทุกท่านเพราะว่าเพิ่นล้นกระถางแล้วนะครับ นี่ อันนี้เพาะชำไว้ประมาณ เกือบ20 วันเพิ่นก็งอกแล้วนะครับผม นี่มาดูนะครับผมที่ชำไว้นะครับผม นี่งอกขึ้นเต็มเลยนะครับผมตอนนี้นะครับ นี่ตัวนี้งอกขึ้นมาแล้วใหญ่เลยนะครับผมนี่ กัดสีสวยเลยนะครับ ถ้าตัวไหนมีชื่อหน่อยหรือว่าสำคัญหน่อยเราก็แยกเอามาไว้ต่างหากแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าต้นใดที่มีอยู่ทั่วไปนะครับผมเนาะเราสามารถที่จะ ชำรวมกันได้เลยนะครับผม นี่ท่านเบิ่งบอนสีหกลงนะครับผมงอกขึ้นมากัดสีเลยนะครับผมเพราะว่าหัวเพิ่นค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผม นี่ สวยไปอีกแบบนึงนะครับผม นี่ครับตอนนี้งอกขึ้นเต็มเลยนะครับผมใช้เวลาประมาณ20 วันนะครับผมทุกท่านบอนท่านก็จะงอกในลักษณะแบบนี้นะครับ สูตรนี้บ่ต้องไปอบยากนะครับผมทุกท่านปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับเพราะว่ายังไงเพิ่นก็งอกอยู่ดีนะครับพองอกขึ้นมาก้านเพิ่นจะได้บ่อ่อนนะครับก้านเพิ่นจะแข็งแรงกว่าบอนที่อยู่ในตู้นะครับ ทำในลักษณะแบบนี้บอนงอกดีแล้วก็สีสวยนะครับผมทุกท่านก็เลยเพื่ออยากนำประสบการณ์ตรงนี้นะครับผมมาแบ่งปันเผื่อใครที่เจอปัญหาเกี่ยวกับบอนรากไม่เดินหรือว่าบอนสีลงหัวนะครับผมนำวัสดุนี้ไปแก้ไขก็จะ ทำให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมจนจบนะครับผมกดไลค์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปแนวนี้นะครับผมเนาะใครที่ชอบก็คอมเมนต์มาให้เบิ่งในเด้อนะครับผมทุกท่านหรือว่าท่านมีปัญหาใดๆ ก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวผมจะตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านนั้นปลูกบอนสีแบบมีความสุขสนุกไปกับการปลูก เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ